ไอ้เวพวก Skibidi Toilet มันมาไม่หมดไม่สิ้นเลยลากหัวคมๆแต่ทำไมอัดตัวเนี่ย
<laughs> แกโดนฉันเล่นแน่เอาจรวดไปแดกจ้ะ
เฮ้ย เออ เออ
อ๋อช่วยฉันทีมันมาแล้วโอ้โอ้
ไม่นะเพื่อนกู ฮะ เย้มีคนมาช่วยเออนั่นคือใครครับขอบคุณมากเลยครับโอ้โคตรเท่เออช่วยผมหน่อยบายช่วยตัวเองบอ โอ้โอเคครับผมจะบัญชาการขึ้นไปที่หน่วยอะไรครับเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนต้รงนั้นน่ะ
โอ เตรียมไปไหนกันเนอะฮ่าฮ่าอย่าคิดว่ามันจะมีแค่นี้หรอ อืม
เฮ้ยพวกแกร้องทำไมอ่ะเฮ้ยตรงนั้นอีกมันคืออะไรวะ
เออเออทำไมมันเร็วจังวะ อืม
หมดแล้วใช่ไหม อีเจ้าดังอีกใช่ไหม
อ้า
สวัสดีสหายไม่ได้เจอกันนานพอดีฉันไปรักษา <laughs> ไอ้ด้วนเมื่อตอนนั้นนี่เถอะ เฮ้ยเต็มหน้ากูเลยไอ้เวนี่กวนส้นเท้าจริงๆอยากโดนตืบใช่ไหมไอ้กล้อง
เอ็น เอ็งก็กล้องเหมือนกัน
โอ้สุดยอดเลยพี่คีโตก็มันก็ออกครับน้องๆฮะดูเหมือนว่ามันจะฟื้นแล้วนะ
เอ้ยแกจะหนีไปไหนยังไม่รู้ผลเลยไป
สมเออแล้วพวกนายฮะ เครื่องบินยันเหรอว่าล่ะคือคาเมด้าแบนเจียมวันนี้คือวันตายวะ
สนหมอแล้วไอ้จีแบน วันนี้คือวันตายของเจ้าพวก Skibidi Toilet
เออสู้ๆนะพี่ใหญ่ สู้ๆ